มองดูทะเลที่กว้างใหญ่ มองไกลออกไปแสนว่างเปล่าเหลือเกินอย่าง สุดปลายตา มองบนแผ่นฟ้าที่กว้างใหญ่ มองดูยิ่งไกลแสนไกลห่างสูงเกินไฟ จะมีสักคนบ้างไหม เข้าใจเรา ให้ชีวิตฉัน มีหวังอีกที มองดูดวงดาวมีแสงส่อง มีเมฆประคองเคล้าคลออยู่ มีเคยห่าง จากกันไป มองดูตัวเองแล้วยิ่งเศร้า ทำไมตัวเราไร้เคียงคู่เฝ้ารออยู่
สวัสดีครับนะครับคันนี้นะครับเราก็มา เพิ่มเติมในเรื่องของ DSP นะครับ มาปรับจูนในระบบของ คอมพิวเตอร์นะครับ เป็น DSP ของ Grohon นะครับ ก็ฟังในรถ เนียนเลยนะครับนอกรถก็เนียนเลย นะครับยุคนี้ นะครับเป็นยุคของ DSP โดยแท้จริงนะครับยังไงก็ ต้องมีนะครับถ้า ใช้ลำโพงดีๆยังไง DSP ก็ต้องมีนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากไปด้วยนะครับสำหรับสำนัก Ks sound นะครับ